ทำปฏิกิริยาสารอินทรีย์เป็นสารก่อมะเร็งชื่อว่าไตรฮาโล
มีเท
เพราะฉะนั้นลองดูครับอันนี้คลอรีนแท้ไหมครับด้านหน้าลองดมไหมครับ วันนี้ดมฟรีครับ
ฟรีดมฟรี
ลองไหมครับ อ่ะลองหน่อยครับลองหน่อยว่าของแท้ไหมนะครับ ของแท้ไหมครับคนอื่นอยากดมอีกไหมครับ นะครับอยากดมไหมครับอยากดมนะครับเชิญเลยครับผม เชิญเลยครับ อ่านะครับจะได้รู้ว่าของแท้หรือของเทียมนะกลิ่นมันจะคาวๆหน่อยกลิ่นมันจะเหมือนในสระว่ายน้ำอะครับ
แตะแตะลิ้นแตะเลย
อย่าไปแตะนะลิ้นอย่าไปแตะนะครับมัน มันเป็นสารก่อมะเร็งชื่อว่าไตรฮาโลมีเทนนะครับ
อย่าแตะอย่าแตะ
เมื่อทำปฏิกิริยาสารอินทรีย์โอเคนะครับคลอรีนไหม
ให้กอดเอา
จมูกโล่ง อ่ะครับเมื่อคลอรีนแท้ ด้านนี้นิดนึงครับ เดี๋ยวเดี๋ยวห้าโมงแล้วเดี๋ยวไปปิดยอดไม่ทัน อ่ะครับนี่ใส่เข้าไปหนึ่งเอ้า ปกติเขาจะใช้น้ำหนึ่งลิตรต่อคลอรีนหนึ่งหยด นี่น้ำกี่ลิตรครับ นี่ประมาณกี่หยดครับ ฉะนั้นเกินมาตรฐานเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเราดูครับว่าเครื่องกรองน้ำกิฟฟารีนเอาอยู่ไหม นะครับเพราะฉะนั้นมาดูครับถ้าในน้ำนี้มีคลอรีนจะให้ผลดังนี้ครับ นะครับอันนี้คือน้ำนะครับที่ออกมาและมีคลอรีนผมจะมีทดสอบคลอรีนน้ำยาทดสอบคลอรีนนะครับถ้าในน้ำนั้นมีคลอรีนแล้วเราหยดน้ำยาตัวนี้ลงไปจะให้ผลสีออกมาคือมีสีเหลืองนะครับเพราะฉะนั้นหยดครับน้ำนี้มีคลอรีนไหมครับ นี่คือทดสอบ หยดลงไปจะให้สี ถ้าไม่หยด รีบหยดดีกว่า ครับผมเห็นไหมครับสีก็จะเหลืองนะครับท่านเพราะว่าน้ำนี้มีคอ เอาอยู่ไหมเนาะ ใส่เข้าไปครับอย่างที่บอกเลยครับว่าเครื่องกรองน้ำของกิฟฟารีนนะเพียงปรับน้ำเข้าเครื่องนะครับ คลอรีนทำปฏิกิริยาสารอินทรีย์เป็นสารก่อมะเร็งชื่อว่าไตรฮาโล ใส่เข้าไปครับน้ำปริมาณเท่ากัน เท่ากันหรือยัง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  เท่ากันแล้วนะครับเพราะนั้นน้ำยาขวดเดิมครับ ฝาสีแดงนะครับทดสอบคลอรีน หยดลงไปถ้าคลอรีนหมดก็จะให้เป็นจะไม่มีสีใช่ไหมครับ
เกินมาตรฐาน
มีสีไหมครับ ต่อให้สองหยด มีสีไหมครับ ต่อสามหยด มีสีไหมครับ เพราะว่าเครื่องกรองน้ำจากกิฟฟารีนสามารถกรองสารเคมีได้จริงเยี่ยมไหมครับเยี่ยมยอดไหมครับ